สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง RTAF Sky Force ช่องที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินทหาร เครื่องบินรบและอากาศยานหลากหลายรุ่นจากทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่นที่มีความสำคัญต่อกองทัพอากาศและมีบทบาทสำคัญทางประวัติศาสตร์ รวมไปถึงเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตการบินทางทหารของโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเครื่องบินรุ่นพิเศษที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี 2026 นั่นก็คือ DV-10C Bronco ซึ่งเป็นอากาศยานที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ทั้งในภารกิจลาดตระเวนสนับสนุนภาคพื้นดินการโจมตีเชิงยุทธวิธีรวมไปถึงการขนส่งและการปฏิบัติการพิเศษต่างๆ DV-10C Bronco ในปี 2026 นี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับการพัฒนาและอัปเกรดจากโครงสร้างของเครื่องบิน Bronco รุ่นเก่าแต่ถูกออกแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้น ทั้งในด้านโครงสร้างวัสดุเทคโนโลยีภายในเครื่องระบบควบคุมการบินรวมไปถึงขีดความสามารถที่ตอบโจทย์การใช้งานของกองทัพในศตวรรษที่ 21 สิ่งแรกที่สังเกตได้คือการออกแบบภายนอกที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Bronco เอาไว้คือโครงสร้างแบบ twin boom tail หรือหางคู่ที่มีคานเชื่อมระหว่างลำตัวเครื่องบิน ลักษณะนี้ช่วยให้มีความมั่นคงทางการบินที่สูงขึ้นและยังคงความคล่องตัวเหมือนรุ่นดั้งเดิม ในส่วนของเครื่องยนต์ DV-10C Bronco 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปรุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงกว่าเดิม แต่ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงส่งผลให้มีระยะเวลาการบินที่ยาวนานขึ้น และมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติการมากขึ้น เสียงรบกวนที่ลดลงก็เป็นข้อดีที่สำคัญเพราะช่วยในการปฏิบัติภารกิจที่ต้องการความเงียบ เช่นการลาดตระเวนหรือปฏิบัติการพิเศษที่ไม่ต้องการให้ศัตรูตรวจจับได้ง่าย ระบบอาวุธของ DV-10C Bronco ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด รองรับการติดตั้งจรวดนำวิถีปืนกลหนักระเบิดนำวิถีแม่นยำรวมไปถึงระบบตรวจจับและกำหนดเป้าหมายที่ล้ำสมัย การเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถประสานงานกับหน่วยรบภาคพื้นดินได้อย่างใกล้ชิด สนับสนุนการโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง และยังสามารถปรับเปลี่ยนการบรรทุกอาวุธได้ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเชิงรุกหรือการป้องกัน หากพูดถึงห้องนักบิน DV-10C Bronco ในปี 2026 ถูกออกแบบให้ทันสมัยและมีระบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบหน้าจอดิจิทัลความละเอียดสูงช่วยให้นักบินสามารถมองเห็นข้อมูลที่สำคัญทั้งหมดได้ชัดเจน การจัดวางปุ่มควบคุมและระบบ HUD ที่พัฒนาใหม่ทำให้การควบคุมเป็นไปอย่างสะดวกและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมโยงดาวเทียมและระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลและสนับสนุนการตัดสินใจของนักบิน ในด้านการบิน DV-10C Bronco มีความสามารถในการขึ้นลงบนทางวิ่งสั้นหรือแม้แต่พื้นที่ที่ไม่ใช่สนามบินปกติ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ Bronco รุ่นดั้งเดิมเคยมีอยู่แล้ว แต่ในรุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถขึ้นลงได้แม้ในพื้นที่ที่ทุรกันดาร เหมาะสมอย่างยิ่งกับการปฏิบัติการพิเศษในเขตภูมิประเทศที่ซับซ้อน เช่นป่าเขาหรือพื้นที่ที่ขาดโครงสร้างพื้นฐานทางการบิน DV-10C Bronco ยังถูกออกแบบมาให้รองรับภารกิจลาดตระเวนด้วยอุปกรณ์สอดแนมขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นกล้องความละเอียดสูง เซ็นเซอร์อินฟราเรด ระบบเรดาร์สแกนพื้นที่และระบบตรวจจับสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เครื่องบินสามารถทำหน้าที่เป็นหูตาให้กับกองทัพ และรายงานข้อมูลสดแบบเรียลไทม์ไปยังศูนย์บัญชาการ ในด้านการป้องกันตัวเองเครื่องบินรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศที่พัฒนาใหม่ เช่นระบบยิงแฟลร์ระบบรบกวนสัญญาณเรดาร์ระบบแจ้งเตือนขีปนาวุธเข้ามาใกล้ ทำให้มีโอกาสรอดจากการถูกโจมตีเพิ่มขึ้นอย่างมาก หนึ่งในจุดเด่นของ DV-10C Bronco คือความอเนกประสงค์ที่สูงมากสามารถใช้งานได้ทั้งในภารกิจทางทหารและกึ่งพลเรือน เช่นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยการขนส่งเวชภัณฑ์หรือแม้กระทั่งภารกิจดับไฟป่าโดยสามารถติดตั้งถังน้ำขนาดใหญ่และบินไปยังพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง สิ่งนี้ทำให้ DV-10C Bronco ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่ยังเป็นอากาศยานที่มีคุณค่ามากในด้านมนุษยธรรม เมื่อพูดถึงคุณสมบัติด้านความคล่องตัว DV-10C Bronco 2026 สามารถบินได้ในระดับความสูงที่หลากหลาย ทั้งต่ำใกล้พื้นดินเพื่อการสนับสนุนการรบ หรือบินสูงเพื่อการลาดตระเวนในระยะไกล ความเร็วสูงสุดอาจไม่เท่ากับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆ แต่ความสามารถในการบินช้าและนิ่งเพื่อการโจมตีที่แม่นยำก็เป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้ยังคงมีความสำคัญในสนามรบยุคใหม่ กองทัพหลายประเทศเริ่มให้ความสนใจ DV-10C Bronco 2026 เพราะเป็นเครื่องบินที่ราคาถูกกว่าการจัดหาเครื่องบินขับไล่ไอพ่น แต่ให้ความคุ้มค่าในด้านภารกิจที่หลากหลาย และยังดูแลรักษาได้ง่ายกว่ารุ่นนี้จึงถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นหนึ่งในอากาศยานที่มีบทบาทสำคัญต่อกองทัพขนาดกลางและเล็กทั่วโลก ในอนาคต DV-10C Bronco อาจจะได้รับการพัฒนาต่อยอดเพื่อรองรับระบบควบคุมอัตโนมัติหรือการบินไร้นักบิน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจที่มีความเสี่ยงสูง และทำให้มีศักยภาพในการรบมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดรีวิวและคุณสมบัติเด่นของ DV-10C Bronco รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ผสมผสานระหว่างการออกแบบคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว และจะเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่น่าจับตามองในโลกของการบินทหาร หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการรีวิวเครื่องบินทหาร เทคโนโลยีทางการบิน และการวิเคราะห์ด้านยุทธศาสตร์การบิน อย่าลืมกดติดตามช่อง RTAF Sky Force เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันครับ